สรุปราคา Samsung Galaxy S24 Series นะครับผมมือถือเปิดโลกเข้าสู่ยุค AI แต่ราคามันจะแพงขนาดไหนต้องเตรียมตังค์ไปกี่บาทนะครับผมและสุดท้ายมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มาสรุปให้ฟังกันนะครับผมไป ก็เปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Samsung Galaxy S24 Series นะก็อาจจะมีนะครับคลิปในแง่ของสรุปอะไรต่างๆวิดีโอก็สรุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้เดี๋ยวก็จะมาเจาะนะครับไม่ใช่สิเขามาเรียกมารวมราคาแล้วกันให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบว่าเฮ้ย S24 Series ในแต่ละรุ่นแต่ละความจุราคาเท่าไหร่จะได้เตรียมเงินเตรียมตังค์กันถูกเพราะว่าหลายคนเนี่ยโดนตกกันในแง่ของฟีเจอร์ AI กันไปเยอะมากๆนะครับถามหาราคากันเยอะมากคลิปนี้เลยมาสรุปราคาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นนะ S24 Series รอบนี้มาอยู่ด้วยกัน3รุ่นเหมือนเดิมนะครับ S24 24 Plus และ S24 Ultra เนาะ S24 รุ่นธรรมดานะครับผมอันนี้มีอยู่2ความจุก็คือ256 จิกแล้วก็512 จิกนะครับซึ่งตัว256 จิกอันนี้เปิดมานะฮะเปิดมารุ่นเริ่มต้นเลยนะในราคา 33,900 บาทถือว่าเฮ้ยราคาก็ดีพอตัว 33,900 ได้ S24 ก็ที่มี AI ได้แบบเจ๋งๆขนาดนั้นแล้วเนาะตัว512นะครับอยู่ที่ราคา 37,900 บาทนะครับอันนี้คือความจุสูงสุดของรุ่นธรรมดาถัดมาเป็นรุ่น Plus นะฮะที่หน้าจอใหญ่ขึ้นมานะครับผมใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งก็ถือว่าจับถือสะดวกดูหนังฟังเพลงได้สบายนะครับมี2ความจุเหมือนกัน256แล้วก็512เหมือนเดิมนะครับผม5ตัว256จิกราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,900 บาทนะครับและตัว512จิกอันนี้อยู่ที่ 43,900 บาทอันนี้แอบเทียบนิดนึงถ้าใครเอาไปเทียบกับตัวรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus ของ iPhone ใช่ไหมราคาของ S24 ธรรมดากับ S24 Plus นะครับอาจจะสูงกว่า iPhone 15 กับ 15 Plus ประมาณ 1,000 บาท ก็อาจจะมีส่วนต่างเล็กๆ น้อยๆนะครับก็ลองเทียบกันดูแล้วกันคือพูดรวมๆแล้วกันสำหรับรุ่นสุดท้ายนะครับตัวพี่เบิ้มนะตัวใหญ่สุดแล้วก็เป็นดีไซน์ที่เฮ้ยปรับเปลี่ยนมาใหม่เรื่องของไทเทเนียมแล้วก็หน้าจอ flex นะครับผมอันนี้คือ S24 Ultra เนาะตัวนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3ความจุนะครับผมคือ256 512 แล้วก็1 TB นะราคาสำหรับตัว256จิกนะเปิดมาอยู่ที่ 46,900 บาทอันนี้ถ้าไปเทียบกับรุ่นเริ่มต้นของ 15 Pro Max S24 Ultra ตัวนี้จะถูกกว่า iPhone 15 Pro Max อยู่ที่ประมาณ 2,000 เพราะว่าตัวนั้น 48,900 เนาะอันนี้ 46,900 ก็ประหยัดกว่าในตัวของเริ่มต้นของรุ่นท็อปทั้ง 2 ตัวนะครับผม512 ตัวนี้ S24 Ultra นะครับราคาอยู่ที่ 52,900 บาทและ1 TB นะครับอยู่ที่ 62,900 บาทถ้าใครใจป้ำนะสูงสุดเลย1 TB 62,900 นะครับประมาณ 63,000 ประมาณนี้เนาะก็จะได้เตรียมเงินเตรียมตังค์กันไว้อันนี้คือราคาแบบว่าที่ออกมาในประเทศไทยเรียบร้อยแต่ตอนนี้นะครับผมถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะช่วงนี้นะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนของ Pre-order ซึ่งถ้าใครตัดสินใจว่าเอ้ยดูฟีเจอร์ AI อะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้จริงๆฉันอยากจะจองแล้วล่ะอันเนี้ยทาง Samsung นะครับเขาก็มีในฝั่งของโปรโมชั่นสำหรับคนที่ตัดสินใจได้ก่อนตัดสินใจว่าจะเอาแล้วโอเคโดนตกเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเข้าไปที่เว็บของ Samsung นะครับหนึ่งอย่างก็คือสามารถเลือกสี Exclusive ได้นะมันจะมีสีพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาสีส้มสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวอันนี้ Exclusive สำหรับคนที่สั่งออนไลน์เท่านั้นถ้าสั่งในฝั่งของPre-order ได้สีพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับผมคือยังไงก็คือถ้าใครไปสั่งออนไลน์ใน Pre-order ตอนนี้นะจะไม่มีความจุเริ่มต้นให้สั่งนะครับอันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใครตัดสินใจ Pre-order ปุ๊บเขาจะเบิ้ลความจุให้ไปเลย1เท่าถ้าสมมติราคา 46,900 ได้ 256 Pre-order ปุ๊บ 46,900 ได้ 512 ทันทีเลย บวกเพิ่มไปอีก 1 เท่านะ หรือถ้าจะซื้อ 512 ปกติ 52,900 อันนี้ 52,900 ได้ไปเลย1เทราไบต์สำหรับตัว Ultra ซึ่งรุ่นธรรมดาก็เหมือนกันจะเบิ้ลให้ 1 ความจุแบบนี้เลยนะครับผมมันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ประหยัดงบไปเยอะมากๆสำหรับคนที่อยากจะซื้อแค่รุ่นเริ่มต้นแต่ได้ความจุเยอะขึ้นอ่ะแต่แค่ตัดสินใจเร็วหน่อยกับการช่วง Pre-order ตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็น1โปรโมชั่นที่ Samsung ทำมาตลอดสำหรับตัวที่เปิดมาใหม่ๆใครทันรุ่นไหนบ้าง หรือว่าจะเอารุ่นนี้แหละก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับผมนอกจากนี้ถ้า Pre-order ปุ๊บนะเขาจะได้ตัวของ Samsung Care Plus นะครับเพิ่มไปอีก 1 ปีด้วย ก็คือช่วยปกป้องในแง่ของการตกการแตกต่างๆ ซึ่งในฝั่งของ Apple นะ อันนี้ต้องซื้อแยกนะครับแต่ถ้าใคร Pre-order ปุ๊บอันนี้ติดไปให้เลย 1 ปี หรือจะซื้อเพิ่มอีกเป็น 2 ปีก็ได้นะ อันนี้มีส่วนลดเพิ่มไปอีกในปีที่2นะครับผมจากราคาปกติเหมือนประมาณ 4,500 มั้งถ้าซื้อปีที่ 2 ตอน Pre-order เหลือประมาณ 2,000 ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งเผื่อใครอยากจะใช้ยาวๆนะปกป้องต่อไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็ซื้อเสริมไปได้และอีกอันนึงอันเนี้ยยังไม่มีการบอกมาเขาบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นของสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจนะครับเขายังไม่บอกเหมือนกันว่าคืออะไรสำหรับคนที่ได้ Pre-order ไปและได้รับไปแล้วเนี่ยอาจจะได้เซอร์ไพรส์ได้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรยังไงถ้าใครสั่งไปแล้วก็ได้เซอร์ไพรส์ก็บอกด้วยแล้วกันนะครับซึ่งถ้าใครสั่ง Pre-order ไปช่วงนี้นะครับผมราคาประมาณนี้แล้วก็เบิ้ลความจุไปนะเขาบอกว่าจะเริ่มได้รับของนะครับผมกันวันที่ 31 มกราคมนะครับเริ่มได้รับของกันเป็นวันแรกๆแล้วถ้าใครอยากจะลองไปจับแรงต่างคิดว่าวันที่ 31 มกราคมก็น่าจะมีของที่จับอยู่ในศูนย์ของ Samsung ก็แวะไปเดินเล่นเดินจับดูกันก่อนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าหลังจากวันนั้นไปแล้วนะก็จะไม่ได้โปรโมชั่นพวกนี้นะครับผมเพราะโปรโมชั่นพวกนี้อันนี้คือคนที่ตัดสินใจเร็วแล้วก็สั่ง Pre-order ตรงนี้ไปนะครับผมถ้าหลังจาก 31 ก็น่าจะเป็นราคาเต็มปกตินั่นแหละอย่างที่ได้เล่าไปตอนต้นคลิปเนาะประมาณนี้ถือว่ามาสรุปนะครับผมราคาของ S24 ทั้งซีรีส์ที่จะมาบุกเบิกยุค AI ในการโอ้โหฟีเจอร์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการโทรแปลภาษานะครับแปลภาษา face to face แบ่งครึ่งหน้าจอให้คุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมการเติมพื้นหลังรูปอะไรเงี้ยนะครับจริงๆมีอีกเยอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอรีวิวจากอาตี๋รีวิวได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับหรือว่าทาง TikTok มาเพียบแน่ๆฝากรอติดตามกันด้วย หรือว่าใครอยากจะให้เจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมฝากด้วยแล้วกันฝากมาเฮ้ยแล้วพี่อยากจะรู้เรื่องนี้คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวไว้จะทำให้แน่นอน ประมาณนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะ จะได้มาเจอและก็อัปเดตคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ